สวัสดีค่ะกับเช้าวันพฤหัสวันนี้นะคะ ก็อากาศก็ รบสุดพลังนะคะลบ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 แต่มีเรื่องจะคุยนิดนึงก็คือว่าโอเคดิฉันขับรถได้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงขอบคุณนะคะ ทุกความเป็นห่วงค่ะ เสร็จทีนี้ก็คืออยากจะพูดเรื่องนิดนึงก็คือมีเรื่องที่ว่า บ้านเกิดของพี่พิมอยู่ที่จังหวัดน่านใช่ไหมคะ ทีนี้เสร็จนะคะ ก็คือว่าก็ทุกๆวันเสาร์เขาก็จะมีถนนคนเดินใช่ไหมวันเสาร์หรือวันอาทิตย์วันเสาร์ค่ะในความรู้สึกนะคะ ถ้าจำได้ถ้าจำไม่ผิด ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วย ก็คือว่า มีถนนคนเดินอย่างนี้มาสามร่วม สามสี่ ปีแล้วค่ะ ก็คือว่าจัดที่ถนนสุมนเทวเทวราชย่านบ้านหัวเวียงใต้นะคะ เส้นนั้นทั้งเส้นนะคะ ก็จะไม่ยาวมากจะเป็นช่วงของหมู่บ้านหัวเวียงใต้นะคะ ทีนี้เสร็จก็เหมือนจะเป็น signature ของเมืองน่านไปแล้วอะไรประมาณนี้ แต่อยู่ดีวันนี้เมื่อวานนะคะทางเทศบาลเมืองน่านก็บอกว่าขอยุบถนนคนเดินด้วยเหตุผลว่า หนึ่ง ถ้าเกิดไฟไหม้แถวนั้นน่ะรถจะเข้าลำบากโน่นนี่นั่นรถดับเพลิงจะเข้าลำบาก ก็ทำให้เกิดการเพราะบ้านแถวนั้นเป็นบ้านเก่าไม้บ้านเก่า ซึ่งมีมูลค่ามากมายโน่นนี่นั่นค่ะ ดิฉันเข้าใจตรงนี้ค่ะโอเคเห็นด้วยกับตรงนี้ แต่แต่ละซอยมันก็มีแต่ถนนแถวนั้นมันก็มีซอยเข้าไปได้นะคะ ก็น่าจะเข้าไปถึงในความคิดดิฉัน เพราะดิฉันก็เกิดที่นั่นอยู่ที่นั่นสองแล้วคุณยังไม่ได้หา เขาเรียกว่าโซนนิ่งใหม่ให้กับทางพ่อค้าแม่ขาย แล้วก็แหล่งคนเดินด้วยนะคะ ตรงนี้ก่อนที่คุณจะออกหนังสืออย่างนี้ออกมานะคะ เทศบาลเมืองน่าน ดิฉันคิดว่าคุณน่าจะหาแหล่งก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะมาแบบว่ายุบเขาบางคนเขาได้เตรียมของที่จะขายวันเสาร์นี้แล้ว โน่นนี่นั่น เอ้ย อะไรยังไงคะ แล้วก็อีกอย่างเป็นช่วง high season ที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวจังหวัดน่าน เพราะช่วงนี้อากาศเย็น ใครก็ไปเที่ยวที่นั่น อยู่ดีคุณมายุบกลางคันกลางสายฟ้าแลบ แล้วก็วันเสาร์เขาจะมีงานวันดงวันเด็กไว้หลายอย่าง ซึ่ง nonsense นะคะสำหรับตรงนี้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ตรงนี้ก่อนที่คุณจะทำคุณก็น่าจะหาโซนนิ่งนะคะ เป็นถนนคนเดินนะคะ ไม่ใช่ถนนริมน้ำน่านนะคะ ดิฉันบอกไว้ก่อนนะคะ ไม่ใช่เอาไปตั้งอยู่แถว เขาเรียกว่าริมแม่น้ำดิฉันไม่เห็นด้วยนะคะ ถนนคนเดินก็ต้องคนเดิน เชียงใหม่เขาก็มีได้เขาก็ไม่เห็นมีปัญหานะคะ นั่นก็มีนานนมมาแล้วนะคะ ขอนแก่นมีไหมต่างจังหวัดที่ไหนที่ไหนส่วนมากเขาก็มีกันนะคะ ก็ อยากจะฝากถึงนิดนึงค่ะ อย่างน้อยดิฉันก็เป็นคนเมืองน่านนะคะ ก็ ทำอะไรก็ คิดนิดนึงไม่ใช่แค่กระดาษสองแผ่นตรงนั้นนะคะ แผ่นสองแผ่นตรงนั้นมาทำให้ทุกอย่างยุติหรือยุบลงไปโดยที่ไม่แบบว่าเหตุผลเข้าใจเหตุผลไฟไหม้ก็เป็นอะไรที่มันอันนี้ แต่ก่อนที่คุณจะทำคุณน่าจะทำการศึกษาหา แผนงานก่อนนะคะ ว่าเออโซนนิ่งใหม่ location ใหม่น่าจะอยู่ตรงไหน เอาไว้หน้าเทศบาลเลยดีไหมคะตรงนั้นค่ะ ตรงข้ามกับกาดน่านเลยค่ะ เก๋ๆไปอีกแบบนึงค่ะ เอาไว้ตรงนั้นไปเลยไหมคะ เพราะว่าตรงนั้นก็ไม่ค่อยมีบ้านคนมากมายนะคะ เอาไม่งั้นก็ขายแม่ไปเลยค่ะ ถนนเส้นนั้นนะคะถนนเส้นบนนะคะ เส้นเทศบาลนะคะ ก็ เพลียเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ละค่ะ Love you guys รักจังหวัดน่านค่ะ